หมอทำรากเทียมยี่ห้ออะไร เป็นยี่ห้อ Osstem นะคะ เป็นแบรนด์ของเกาหลี เป็นแบรนด์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีนะคะ แล้วถามว่าทำไมหมอถึงเลือกแบรนด์นี้ทำไมไม่มีแบรนด์อื่นมาให้เลือก เมื่อ สิบ กว่าปีก่อนหมอมีแบรนด์ให้เลือกประมาณ ห้า แบรนด์นะคะ ก็คือมีทั้งของฝั่งยุโรปอะไรที่ว่าดีที่สุดอะไรเงี้ยหมอก็เอามาทำทั้งหมด พอเราทำเยอะอะคือความยากในการที่จะต้องเจอสถานการณ์ต่างๆ มันเพิ่มมากขึ้นค่ะ และแบรนด์ Osstem แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่หมอรู้สึกไว้ใจมากๆ เพราะทุกครั้งที่แบบหมอเจอปัญหา หรือว่าเจออะไรที่มันเหนือความคาดหมายอะแบรนด์เขาสามารถมีอะไรในการ support ให้หมอแก้ปัญหาได้แบบได้ทันที หมอเลือกทำแบรนด์ที่หมอสบายใจ อย่างคนไข้เวลามีปัญหา คุณก็อยากถูกการแก้ไขทันทีถูกไหมหมอไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะ คือหมอคลินิกหมอใช้แบรนด์นี้จริงๆค่ะ และความจริงก็มีอีกหลายแบรนด์ที่มายื่นข้อเสนอเอาราคาที่ต่ำมากๆมาให้หมอ แต่หมอก็ไม่ได้ซื้อเขานะ เราไม่ได้ทำงานด้วยเงินนะเนาะ เราทำงานด้วยความสบายใจกับคนไข้ และให้คนไข้ได้สิ่งที่มันดีที่สุดจริงๆ ขอบคุณเจ้าของแบรนด์นะคะ ล่าสุดเขาก็เอาโล่การทำรากฟันเทียม